ต่อให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใด ไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ ก็เล็กไปสำหรับฉัน เมื่อกำแพงเมืองจีนที่แสนยาว ตึกที่เราว่าสูงอยู่เหนือใคร ต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร แต่จากไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ต่อให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใด ไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ ก็เล็กไปสำหรับฉัน เมื่อกำแพงเมืองจีนที่แสนยาว ตึกที่เราว่าสูงอยู่เหนือใคร ต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร แต่จากไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร แต่จากไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่
อารัมภบทธรรมสดุดี 149 ข้อที่ 1 จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงร้องเพลงบทใหม่ถวายพระเจ้า ร้องบทสรรเสริญถวายพระองค์ในชุมนุมธรรมิกชน
แสนสุขสันต์วันประชุมนี้ สวัสดีวันนี้เป็นวันสุขใจ เป็นวิมงคลไม่ต้องกระวนกระวาย พระพรจะหลั่งไหล มาให้แก่ท่าน จงรับความชื่นบาน ให้วิญญาณของท่านทั้งหลาย จงผ่องใส ยินดี ขออวยพร วันประชุมนี้ เป็นราศีประกอบความดีต่อไป ขอโปรดประทานความรักนิรันดร์ในใจ สวมทับสิ่งชั่วร้าย เมื่อถูกทดลอง ขอพระคริสต์คุ้มครอง อย่าให้ต้องแพ้พ่ายภัย มีแต่พระพรชัย อาเมน
อธิษฐานสรรเสริญขอการทรงนำและอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ท่ามกลางสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งความทุกข์ยาก โรคภัยและปัญหาต่างๆ เราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาที่พระองค์ตรัสว่าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา พระองค์จะทรงอยู่กับเราด้วยเสมอ ขอบคุณพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเถาองุ่นและเราเป็นแขนง ขอให้ชีวิตของเราเข้าสนิทอยู่ในพระองค์เพื่อจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากพระองค์เราจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ขอให้ใจของเราเพ่งไปที่ความจริง ความดีงาม และความบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอให้ชีวิตของเราทำในสิ่งที่ ได้เรียนรู้จากทางของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงสอนให้เราทั้งหลายอธิษฐานพร้อมกันว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอโปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ ขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่านักเรียนคงยังจำครูได้นะครับ ทุกคนสบายกันดีไหมครับ ถ้าทุกคนสบายดี ทุกคนลองยิ้มให้ครูดูสิครับ ลองหันไปด้านซ้ายแล้วยิ้มให้เพื่อนดู หันด้านขวายิ้มให้เพื่อนดู เอาละครูเชื่อแล้วว่านักเรียนมีความสบายนะครับ สบายดีกันทุกคนนะครับ เอาละทีนี้เรามาเช็คความพร้อมกันนะครับว่า ทุกคนพร้อมจะฟังคุณครูหรือยังถ้านักเรียนพร้อมนะครับนักเรียนพูดตามครูพร้อมกันนะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร์ พระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งเอาละพร้อมแล้วพูดตามครูนะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตร องค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ พระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16 โอเคนะครับ วันนี้นะครับคุณครู จะชวนนักเรียนคิดถึงวันที่ใกล้เข้ามาที่กำลังจะถึงในเดือนธันวา นะครับ คือวันอะไรเอ่ยใครจำได้บ้าง วันคริสต์มาสยังไงล่ะนะครับ วันคริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว ครูอยากจะบอกนักเรียนทุกคนว่า วันคริสต์มาสเป็นวันที่เรามีความสุขกัน นะครับ เป็น หลายๆบ้านก็จะมีการตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ บาง สำนักงานโรงเรียนเขาก็จะตกแต่งอย่างสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ แล้ว วันคริสต์มาสเนี่ย คือวันอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ใครเป็นเจ้าของวันคริสต์มาส ใครรู้บ้างเอ่ย เอาละเจ้าของวันคริสต์มาสนะครับคือใครรู้ไหม คือพระเยซูนั่นเองนะครับ วันคริสต์มาสที่จะมาถึงนั้นเป็นวันที่คล้ายวันเกิดของพระเยซูคริสต์ หรือเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูคริสต์นั่นเอง วันคริสต์มาสจะมาถึงนั้นเป็นวัน สำคัญมากๆนะครับจนผู้คนทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับ ร่วมกันเฉลิมฉลองในวันนี้กัน นะครับ ทั่วโลกเลย นักเรียนจะเห็นว่าสถานที่ต่างๆนะครับ ผู้คนต่างๆจะมีความสุข นะครับประดับประดาไฟสวยงามตามบ้านนะครับ ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะบ้านใครมีต้นคริสต์มาสก็เอาต้นคริสต์มาสขึ้นมาประดับไฟที่บ้านของตัวเอง บางคนก็มอบของขวัญซึ่งกันและกันนักเรียนอยากได้ของขวัญไหมครับ ใครอยากได้ของขวัญยกมือขึ้น คุณครูก็อยากได้เหมือนกันนะครับเพราะ วันคริสต์มาสเนี่ยนะครับวันหรือวันเกิดของพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นวันที่ทุกคน ดีใจ นะครับอยากมอบของขวัญซึ่งกันและกัน เพราะว่าพระเยซูคริสต์ลงมาบังเกิด เพื่อเราทุกคน พระเยซูเกิดมาทำไม ใครรู้บ้างเอ่ย เหมือนพระวจนะของพระเจ้าที่เราอ่านพร้อมกันเมื่อกี้นะครับคือพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16บอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกคือรักเราทั้งหลายทุกคนนั่นแหละนะครับ พระองค์ คนที่วางใจในพระองค์คนที่เชื่อในพระองค์จะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์หมายความว่าไงครับนักเรียน คืออย่างนี้ครับ พระเยซูเกิดมานะครับเพื่อไถ่ความผิดบาป ให้กับเราทุกคนนะครับ พระองค์มารับแบกเอาความผิดบาปของมนุษย์ไป เพราะความผิดบาป เปรียบได้กับสิ่งที่สกปรก ที่อยู่ในหัวใจของเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่เป็นสิ่งที่สกปรกในหัวใจของเราที่เรียกว่าความบาปนั้นนะครับ อยู่ในมนุษย์ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่นะครับหรือผู้ที่เรียกว่าชราแล้วนะครับ แต่พระเจ้ารักเราทุกคนตั้งแต่เด็กเล็กๆจนถึง ผู้สูงวัยที่สุดนั้นน่ะ พระองค์อยากจะช่วย ทุกๆคนนะครับ ให้ความผิดบาปให้ความสกปรกในคน นะครับได้หลุดออกจากชีวิตของเราหลุดออกจากจิตใจของเรานะครับ พระองค์จึงยอมเอาตัวของพระองค์เองแลกกับความสกปรกที่มีอยู่ในจิตใจของ มนุษย์ทุกคนนะครับที่เรียกว่าความบาปนั้น โดยพระองค์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเป็นค่าไถ่นะครับหรือเรียกว่าเป็นการซื้อเอาความบาปจากมนุษย์ไปด้วยความตายของพระองค์เอง นะครับเพื่อแลกกับชีวิตที่สกปรก หรือเรียกว่าบาปของทุกๆคนนั้นนะครับพระเจ้ารักเราไม่อยากให้เราที่จะเป็นคนที่สกปรกหรือเป็นคนที่ ตกนรกนะครับ ความบาปหรือความสกปรกนั้นหมายถึงอะไรรู้ไหมครับนักเรียน ก็หมายถึง สิ่งที่หลายๆครั้งบางทีเราเป็นคนดื้อนะครับนั้นก็เรียกว่าความบาปเหมือนกัน การไม่เชื่อฟัง ก็เรียกว่าความบาปเรียกว่าความสกปรกเหมือนกัน บางทีไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ไม่เชื่อฟังคุณครู โกหก หรือบางคนขี้โมโห นะครับ ชอบโมโหชอบทำร้ายเพื่อน นะครับถึงแม้จะทำร้ายตัวเองด้วยก็เป็นความบาปด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นสิ่งนี้เรียกว่าความบาปหรือความสกปรกนะครับ เอาละ ครูมีเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นเจ้าของ วันคริสต์มาสนะครับ ครูจะให้นักเรียนดูชีวประวัติชีวิตของพระเยซูคริสต์ด้วยกัน เรามาลองดูกันเลยนะครับ
นี่เป็นเรื่องราวการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูผู้เสียสละ นี่คือพระเยซู ผู้ซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าและเป็นผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้ ในขณะที่พระเยซูอยู่บนโลกนี้ พระองค์สอนผู้คนเรื่องความรักของพระเจ้า และทรงรักษาคนให้หายจากโรค พระองค์ได้ทรงทำการอัศจรรย์มากมาย เช่น ห้ามพายุ และทำให้คนฟื้นจากความตาย ผู้นำชาวยิวและปุโรหิตไม่ชอบที่พระเยซูอ้างว่าตัวเองเป็นลูกของพระเจ้า พวกเขาจึงได้วางแผนที่จะจับกุมพระเยซู เพื่อกำจัดพระองค์ไปให้พ้นทาง สาวกของพระเยซูชื่อยูดาสได้สมรู้ร่วมคิดในการจับกุมพระเยซู และเขาได้มอบพระเยซูให้กับปุโรหิตเพื่อแลกกับเงิน พระเยซูทรงอธิษฐานอยู่ในสวน แล้วยูดาสได้ชี้พระเยซูให้กับพวกทหาร พระเยซูถูกจับกุมและถูกนำตัวไปหาเจ้าเมืองเพื่อตัดสินว่าจะทำอย่างไรกับพระเยซู แล้วพระเยซูถูกนำไปที่สภาของชาวยิว และพวกเขาถามพระเยซูว่าท่านคือพระเมสสิยาของชาวยิวใช่หรือไม่
ท่านเป็นบุตรของพระเจ้าใช่หรือไม่ ก็ท่านว่าแล้วนี่
และพวกเขารู้สึกโมโหมาก และตะโกนว่าเขามีความผิดและสมควรตาย ดังนั้นเขาจึงพาพระเยซูไปหาปีลาตผู้เป็นเจ้าเมือง และเขาได้ยินเรื่องมาแล้ว ปีลาตคิดว่าพระเยซูไม่มีความผิดอะไร พวกเขาเห็นว่าพระเยซูเป็นคนบริสุทธิ์ แล้วปีลาตจึงถามประชาชนว่าเราจะลงโทษชายผู้นี้แล้วปล่อยเขาไป แต่ฝูงชนยังคงตะโกนเสียงดังและดังมากยิ่งขึ้น เอามันไปตรึงที่กางเขน พวกเราอยากให้มันตาย และเมื่อฝูงชนเริ่มสร้างความกดดันให้กับปีลาต เขาจึงส่งตัวพระเยซูให้กับทหารโรมัน เพื่อนำพระเยซูไปตรึงที่กางเขน พวกทหารได้ถ่มน้ำลายรดใส่พระเยซู และได้ถอดเสื้อคลุมของพระองค์ออก แล้วเอามงกุฎหนามสวมใส่ให้แก่พระองค์ พระองค์ถูกเฆี่ยนอย่างหนักจนไม่สามารถประคองตัวเองไว้ได้ แล้วพระเยซูได้แบกกางเขนขึ้นไปบนภูเขา แต่พระเยซูต้องการความช่วยเหลือ เพราะพระองค์ไม่สามารถแบกกางเขนคนเดียวได้ เมื่อพระเยซูถูกนำตัวไปถึงที่ภูเขาโกลโกธา ที่มีความหมายว่ากะโหลกศีรษะ ทหารได้ตรึงพระเยซูไว้บนไม้กางเขน ในขณะที่พระเยซูอยู่บนไม้กางเขน ประชาชนต่างตะโกนว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงช่วยเหลือตัวเองเถิด แต่พระเยซูต้องตายเพื่อล้างบาปให้แก่ประชาชน จากบาปของพวกเขา ในเวลาเที่ยงวัน ความมืดได้ลงมาปกคลุมทั่วทั้งแผ่นดิน 3 ชั่วโมงผ่านไป พระองค์ได้หายใจเป็นครั้งสุดท้ายและทรงสิ้นพระชนม์ ในเวลานั้น ผ้าม่านในพระวิหารได้ขาดออกเป็นสองส่วนด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า ทหารได้เห็นเหตุการณ์นั้นจึงพูดว่า ชายผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง แล้วผู้ชอบธรรมชื่อว่าโยเซฟได้มานำร่างของพระเยซูไปที่หลุมฝังศพ 3 วันผ่านไป และดูเหมือนว่าจะหมดหวัง แต่ในตอนเช้าตรู่วันอาทิตย์ ผู้หญิงที่ดูแลพระเยซูได้ไปเยี่ยมที่หลุมฝังศพ และได้เห็นหลุมฝังศพนั้นว่างเปล่า และพระเยซูไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้ว อย่ากลัวเลย ทูตสวรรค์กล่าว พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ พระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้ว ในทันใดนั้น นางนึกขึ้นได้ว่าพระเยซูได้เคยบอกกับตนว่าเราจะฟื้นขึ้นมาในวันที่3แล้วนางจึงวิ่งไปบอกพวกสาวกในสิ่งที่พวกนางได้เห็น หลังจากผ่านไป 40 วัน พระเยซูได้ปรากฏแก่เหล่าสาวกและคนอื่นๆอีกมากมาย พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาและมีชีวิตอยู่ พระเยซูได้สอนเขาว่าที่พระองค์ต้องตายนั้นเป็นทางเดียวที่จะช่วยทุกคนให้รอดจากบาปและอยู่กับพระเจ้าตลอดไป เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์
ครับเป็นยังไงบ้างครับจากการชมวิดีโอที่ผ่านมา พระเยซูผู้ช่วยให้เราทุกคนพ้นจากความผิดบาปหรือความสกปรก พระองค์ทรงสอนให้เราทุกคนรักซึ่งกันและกันเสมอ พระองค์ ทรงถูกฝังอยู่ในอุโมงค์3 วัน 3 คืน และพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนจากความตาย พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ไม่ตายนะครับ พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์มาเพื่อลบล้างความผิดบาปและความสกปรกในชีวิตของเรา และให้ชีวิตของเราได้รับความรอดจากพระองค์ด้วย ให้เราร่วมใจกันที่จะอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงรักเราทุกคน ขอให้ข้อคิดในเช้าวันนี้ เป็นพระพรสำหรับเด็กๆที่จะรู้จักพระองค์ และให้หัวใจ จิตวิญญาณ ของเขาเติบโตขึ้นด้วยความรักขององค์พระเยซูคริสต์ ทูลขอจากพระองค์ให้เด็กๆเหล่านี้ ได้รับความรักจากพระองค์ การทรงสถิตอยู่ด้วย และคุ้มครองเขาทุกทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชนฟอกล้างดวงกามล ปุถุชนพ้นราคี อาเมน